สวัสดีค่ะ เราตัวแทนประธานนักเรียนหมายเลขหนึ่งนะคะ ชื่อพรรคการเรียน นโยบายที่เราจะชูมานำเสนอวันนี้ก็คือ โครงการอร่อยถูกปากอนามัยไม่ถูกลืม โรงอาหารของเราที่ตอนนี้นั้นมันยังไม่เพียงพอสำหรับใครหลาย ๆ คนงั้นเราก็จะแบบประสานงานคุยกับคุณครูหรือผอ เพื่อที่จะ คุยเรื่องอาหารกลางวันให้มันเพียงพอและ มีรสชาติที่หลากหลายมากขึ้น หรืออาจจะเป็นอย่างเดิมแต่ว่าทำให้แบบ อร่อยยิ่งขึ้นไปอีก หรือคุณภาพปริมาณก็ยังคงอยู่สโลแกนของเรานั้น ไม่ยากและไม่ง่าย ก็คือ อ๋อ เบอร์หนึ่งนี่นา ขอบคุณค่ะ อย่าลืมนะเบอร์หนึ่งกันนะคะ เบอร์หนึ่งนะ เบอร์หนึ่งก็มีหัวใจ เบอร์หนึ่งนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอาชิรยาสุภาพพีรวรกุลประธานพรรคเบอร์สองพรรคต่อไปค่ะ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าอยากพึ่งสภาปลดกาเบอร์สองนะคะ โครงการที่อยากนำเสนอคือโครงการปันรักให้น้องค่ะ คือโครงการที่จะส่งต่อหรือแบ่งปันสิ่งของให้กับน้องๆ เช่นเครื่องแต่งกายค่ะ หากน้องๆลืมหรือว่าไม่สะดวกที่จะซื้อใหม่ ก็สามารถติดต่อแจ้งความประสงค์ได้ที่พวกพี่ๆเลยค่ะ
เบอร์สองเบอร์สองค่ะ เบอร์สองสู้จ้า น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า อยากพึ่งสภากดเลือกเบอร์สองนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพิรัชพรสุขมี อยู่เบอร์สามชื่อพักกาดหอม นโยบายนะคะ นโยบายไม่มีปลอม ให้เลือกผักกาดหอมในดวงใจนะคะ ขอบคุณค่ะ นโยบายเด่นนะคะ ถ้าน้องอยากใส่ชุดไปเวทในงานรื่นเริงให้เลือกเบอร์พี่นะคะ ขอบคุณค่ะ
เบอร์สามนะคะผักกาดหอมนะคะ ถ้าอยากใส่ชุดไปเวทนะคะ ให้เลือกเบอร์พี่นะคะ เบอร์สามเบอร์สามนะคะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนางสาวศรีพรสวรรค์นวลสว่าง เบอร์สี่พรรคทวีทาลายแดด สโลแกนของพวกพี่นะคะ สโลแกนเด็ดพี่ประธานก็เผ็ด ฟังเสร็จแล้วก็กาเบอร์สี่นโยบายหลักๆที่เราจะทำก็คือตู้น้ำนิวเจน แล้วก็การเพิ่มเติมในโรงเรียน แล้วก็การซ่อมแซมโรงอาหารค่ะ หลักๆก็จะมี สาม ข้อที่เราจะทำกันจริงๆนะคะ ข้ออื่นไม่ใช่ว่าไม่ทำก็ทำเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเราจะทำทีหลังนะคะโปรดเลือกพวกพี่นะคะ พวกพี่จะทำตามที่ทุกคนให้คำปรึกษาแล้วก็ให้บอกปัญหาพวกพี่มานะคะ ขอบคุณค่ะ น้องเลือกเบอร์สี่เข้าใจป่ะเบอร์สี่ฟังนโยบายติดยาเรียบร้อยรอบโรงเรียนเลยฟังนโยบายเออติดติดแล้วก็ไปฟังค่ะไปอ่านไปอ่านดูไปอ่านมีให้อ่านก็อ่านเข้าใจป่ะเบอร์สี่เบอร์สี่เท่านั้น ขอบคุณมากมากๆขอบคุณมาก เลยกลับบ้านดีๆนะอย่ากลับบ้าน
สวัสดีค่ะ พี่นะคะ ชื่อนางสาวชนินาถอมรพุทธิ มาจากพรรคทวีที่พักใจเบอร์ห้าค่ะ พรรคของเรานะคะ เป็นพรรคที่ส่งเสริมความฝันของเด็ก และอำนวยความสะดวกให้กับนักเรียน ดังสโลแกนที่ว่าพรรคทวีที่พักใจจะเป็นที่พักพิงให้กับชาวทพทค่ะ นโยบายหลักของเรานะคะก็คือ แข่งขันกระตุ้นลุ้นรางวัลค่ะ เพื่อส่งเสริมให้เด็กรู้และได้ลองทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ ถ้าหากยังไม่มีเบอร์ในใจก็ฝากพรรคทวีที่พักใจให้เป็นที่พักพิงของทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มีพรรคในใจหรือยังคะ ถ้ายังไม่มีพรรคในใจฝากพรรคทวีที่พักใจให้เป็นที่พักพิงนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เบอร์ห้านะคะ เบอร์ห้านะคะ